สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพัชรพงศ์อินยาศรี ห้าเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสี่ นะครับ จะมา present งานเรื่องงานวิจัยสารสกัดถั่วหรั่งต้านเมลานินนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกรวินวิทย์ บุญพิสุทธินันท์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ซึ่ง ถั่วหรั่งหรือ Bambara groundnut เนี่ยจะมีกลไกการต่อต้านเมลานินอยู่ สาม กลไกนะครับ คือ หนึ่ง กลไกการยับยั้ง สอง กลไกการต่อต้าน และ สาม กลไกการฟื้นฟูนะครับ มาดูกลไกยับยั้งเมลานินกันก่อนครับ ซึ่ง สารสกัดเนี่ยจะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสที่มีส่วนกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีเมลานิน และยังยับยั้งการสังเคราะห์เมลานินของเซลล์เมลาโนไซต์ได้ดีกว่าสารที่ใช้ในปัจจุบันคือกรดโคจิกหรือกลูตาไทโอนนี่ตามรูปเลยนะครับ นี่ครับนี่จะเป็น pathway ของการเกิดเมลานินนะครับ ซึ่งจะเริ่มที่ไทโรซีน แล้วกลายไปเป็นโดปา โดปาควิโนน แล้วก็กลายไปเป็น ยูเมลานินนะครับ ซึ่ง pathway พวกเนี้ยจะผ่านไปได้ต้องมีเอนไซม์ไทโรซิเนสเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะไปบล็อกการทำงานของมันนะครับ แล้วยังช่วยไปเปลี่ยนไปเป็นฟีโอเมลานิน ซึ่งจะเป็นเมลานินที่ไม่มีความดำนะครับ ต่อไปแล้วครับ กลไกที่สองก็คือกลไกการต่อต้าน นี้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายได้ถึงสามกลไก ซึ่งมีฤทธิ์ได้ดีกว่าการต้านอนุมูลอิสระทั่วไป เช่น วิตามินซี วิตามิน เอ เป็นต้น โดยจะช่วยในเรื่องของการปกป้องการทำลาย ดี เอ็น เอ ในระดับเซลล์และระดับเนื้อเยื่อ ลดการทำลายคอลลาเจนในชั้นผิวหนังของสารอนุมูลอิสระที่พบในชีวิตประจำวัน ซึ่งทำให้สามารถลดริ้วรอยการแก่ก่อนวัยได้ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลไกการฟื้นฟูนะครับ ด้วยจากถั่วหรั่งจะช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวหนังได้ดี ได้มีการเสริมสร้างคอลลาเจนในเซลล์ผิวหนัง ซึ่งเป็นการปรับสภาพผิวและฟื้นฟูโครงสร้างผิว รวมทั้งกระตุ้นเซลล์ผิวหนังชั้นนอกได้แค่แข็งแรงอีกด้วย จบไปแล้วครับ หวังว่าทุกคนควรจะได้รับความรู้ไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ มีคำถามอะไรสงสัยสักถามก็ ถามในอีเมลที่ขึ้นชื่อด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไป นายพัชรพงศ์อินยาศรีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ